เอาไปเบิดแต่แม่นบ่ สวัสดียามมื้อแลงนะพี่น้องเด้อ สำบายดี สบายดีสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ แลงนี่สิลงไปเบิ่งข้าวอยู่นาหลานครับ ว่าเพิ่นสามไปฮอดไสแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ไล่สามเรื่อยๆ อยู่ครับ ฝนก็บ่ได้ตกเดือนหนึ่งแล้วพี่น้อง น้ำในไฮ่ในนาก็บ่ค่อยมีครับเด้อ น้ำในไฮ่ในนาก็บ่มีเด้ครับ แต่ว่าน้ำในคลองนี่ก็มีอยู่ เพราะว่าชลประทานเพิ่นปล่อยมา คลองแห้งนี่มันดันขึ้นท่งนาบ่ได้พี่น้อง ดันขึ้นท่งนาบ่ได้ แต่นาอยู่เลาะๆ คลองนี่มันก็ดันขึ้นได้อยู่ครับ ก็คือรินอยู่คู่มื้ออยู่ครับ มันบ่ได้เป็นน้ำเป็นท่า บ่ได้น้ำลงไฮ่ลงนา น้ำบ่ขังในไฮ่ในนาพี่น้อง รินแค่ให้หญ้าเกิดขึ้นครับ ครึ้มมาคุมื้อยามมื้อเช้ายามมื้อแลงพี่น้อง หังบ่ตก รินส่ำเหี่ยวแมงดานี่พี่น้อง ถ้ารินแบบนี้ก็รอให้หญ้าเกิดซื่อๆ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าๆ แล้วพี่น้องเด้อ ใกล้สิ 5 โมงแล้ว สิพาไปเบิ่งเข่านาหลานครับ เพิ่นสามไปฮอดไสแล้วครับ เพิ่นก็ไล่สามของเพิ่นคู่มื้ออยู่ สามไปฮอดไสแล้ว ไปเบิ่งดูพี่น้อง เฮ็ดนานี่ก็ ฝั่งไทยเฮานี่ก็หว่านง่าย เกี่ยวง่ายอยู่ครับ บางครั้งก็ข้าวบ่เกิดหว่านจั่งซี้มันก็สิได้สามครับพี่น้อง น้ำในคลองก็มาเต็มแล้วเด้อครับเด้อ เพราะว่ามาแต่เขื่อนครับ เพราะเขื่อนเพิ่นปล่อยมาแล้ว แต่ว่าซุมนาอยู่ไกลนี่ กลางทุ่งก็บ่ได้น้ำคือเก่าเด้อพี่น้อง เพราะน้ำมันขึ้นบ่ถึง นี่พี่น้อง น้ำในคลองเพิ่นก็ปล่อยมาเต็มเลยพี่น้อง มึงดู เพิ่นปล่อยมาเต็มแล้ว แต่ว่ามันก็ดันขึ้นกลางทุ่งบ่ได้ครับ เพราะคลองมันต่ำกว่าไฮ่นาพี่น้อง ก็ซุมนาใกล้ๆ เพิ่นก็สิได้น้ำอยู่ ถ้าซุมนาไกลก็บ่ถึงครับ นี่ครับ น้ำในคลองแห้ง อันนี้ก็ครูกรมเพิ่นก็สามอยู่ครับ เพิ่นก็เลยสามของเพิ่นเรื่อยๆ อยู่ นี่ครับ เอาไม้ว่อนก็เขียวแล้ว แตกกอแล้ว เพิ่นสามไว้ครับพี่น้อง โอ้ ปลาคือคักแท้ ปลาคือแล่นคักแท้ ปลาค่อตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง มันแล่นเมื่อกี้นี่ จากข้าวบ่มี สามไปสามมามันก็แล้วเองพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นไปเรื่อยๆ เพิ่นบ่ฟ้าวแม่ยวอน แต่กี้หม่องนี้พี่น้องมันบ่มีข้าวเด้นี่ เพิ่นสามครับ เพิ่นก็มาสามเป็นละประมาณ 2 อาทิตย์กว่าแล้ว เพิ่นก็สามไปเรื่อยๆ ครับ เพิ่นก็ถอนกล้าไปนำ สามไปนำ ก็เพิ่นก็บ่ฟ้าว เฮ็ดของเพิ่นไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นข้าวเจ้ามะลิเลยครับเด้อ นี่เด้อ เจ้ามะลิของแม่ยวอน ที่ได้สาม เพราะว่าหนูกินพี่น้อง หนูกินหอยเลีย เพราะว่าอยู่คูบ่อปลานี่หนูมันหลายครับ อยู่คูบ่อปลานี่ก็ผักหลายแล้วพี่น้องเด้อ ผักคายข้าว ผักไทรน้อย หรือว่าอันมะระขี้นก แล้วก็ผักตำลึง เขาเจ้าเอามาเก็บไปขายนี่นะครับ เก็บอยู่นี่พี่น้อง นี่ ผักไทร หน่วยผักไทร เขาเจ้าเก็บไปขาย ผักตำลึง ผักบุ้ง ผักไทรกำลังเขียวอยู่พี่น้อง ยอดอ่อนๆ ทั้งนั้นเลยนี่ หน่วยก็หลาย ตอนนี้ก็มาฮอดนาหลานแล้วเด้อครับ ด้วยนี่ข้าวเพิ่นงามครับ เห็นบ่ เพิ่นเอาปุ๋ยใส่แล้ว เพิ่นก็คุมหญ้าไปแล้วครับ เบิ่งดูครับ ข้าวนาหลาน นี่แหละครับ จากฝนตกตอนเดือนพฤษภา ประมาณวันที่ 11 12 หรือว่าวันที่ 10 เนี่ย ข้าวน้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมแล้วก็เอาเครื่องมาสูบครับ ที่รีวิวให้พี่น้องบางทีซ่อมอีนากแล้วเอาอีนากมาสูบนี่พี่น้องนี่แหละ สูบน้ำออกก็หว่านสามใหม่ เห็นบ่พี่น้อง หว่านสามแล้วมันก็งาม เห็นบ่ มาทางนี้ก็ผักกันจองเพิ่นนะครับเด้อ นี่ครับ ผักกันจองปลูกไว้ในคลองพี่น้อง งามเด้พี่น้องนี่ ผักกันจองนี่ เพิ่นก็เอามาปลูกถิ่มไว้ในคลอง ก็เก็บไปใส่อ่อม กินไปกินส้มตำ กินกับลาบกับก้อย ผักกันจองเพิ่นปลูกไว้พี่น้อง แต่ข้าวเพิ่นนี่งามพี่น้อง โอ้ นี่คือพี่น้องขึ้นไปสูงๆ พุ้นละ หม่องป่าสูงๆ พุ้นครับ ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นก็ปลูกไว้คู่อย่าง บักบุงบักบวบเพิ่นก็ปลูกไว้ จักหน่อยมันก็จะเป็นหน่วยเป็นผลบักบวบ ถ้าบ่เห็นครับ บ่เห็นคน สงสัยคนอยู่ไกลๆ พุ้นครับ พุ้น แม่นคนบ่วุนี่พี่น้อง สามเขาอยู่พุ้น นี่ครับ ข้าวเพิ่นเขียวงามบ่ เพิ่นเอาปุ๋ยยูเรียมาโรย นี่เด้อครับเด้อ นาท่งนี่ที่ถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งช่วงน้ำมันท่วมพี่น้อง นี่แหละ ที่ว่าข้าวบ่มี มีแต่น้ำพี่น้องนี่ หลังจากเฮาสูบน้ำ เฮาซ่อมมีน้ำ อีนากสูบน้ำออกแล้วมันก็หว่านข้าวสามครับ มันก็เกิดมาเต็มนาแล้วพี่น้อง เป็นข้าวขึ้นมาเต็มไฮ่เต็มนาแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ นาเพิ่นนี่ถ้าน้ำมาเนี่ยมันก็สิรับน้ำง่ายพี่น้อง เพราะว่ามันพุ่ม น้ำมันก็สิบ่ค่อยบก ตอนนี้เพิ่นก็ปล่อยน้ำเข้าอยู่ครับ เพิ่นปล่อยน้ำเข้าอยู่ครับ น้ำนี่มันดันขึ้นมาจากคลองแห้ง นี่ครับ หลังจากเพิ่นหว่านสามแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งดู จากที่เขาเฮาแนมเบิ่งข้าวบ่มี ถืกน้ำท่วมพี่น้องเบิ่งดู ตอนนี้ก็เขียวขจีเต็มไฮ่เต็มนาล่ะ มะละกอดูพี่น้อง มะละกอตอนนี้ดกๆ เลยครับเด้อ กินทั้งปีเลยครับ นี่พี่น้อง เพิ่นก็มาตัดหญ้าเอาน้ำเข้าได้พี่น้อง โอ้ ออนซอนข้าวเพิ่น สามกำลังห่างแฮงไว้ มันก็แตกกอหมดแล้วเลยพี่น้อง ข้าว บุญคุณข้าวมันมีอันใหญ่หลวงครับ สมัยปู่ย่าตายายเฮา พ่อแม่เฒ่าแก่เพิ่นก็พาดำ ข้าวนี่แม่นขูลงดินมันก็บ่ตายมาง่ายพี่น้อง แม่นสิจมน้ำอยู่ตั้งหลายมื้อมันก็บ่เน่าบ่ตาย เพราะว่ามันก็สิเกิดใหม่ได้ งอกได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เฮาก็บ่ได้ลงมานาเพิ่นหลายมื้อหลายอาทิตย์แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาส ตอนนี้ของพ่อใหญ่ป๋าก็เกิดดี พอดีพอดีครับ เพิ่นก็เอาน้ำเข้าแล้วครับ นาเพิ่นใกล้คลองแห้ง ใกล้คลองใหญ่ น้ำมันมาพี่น้อง บ่ได้มาหลาย 2 อาทิตย์กว่าพี่น้อง มา มื้อนี้ก็ได้โอกาสลงมาถ่ายให้พี่น้องนะครับเด้อ ข้าวนาหลาน ก็ถือว่าของเพิ่นโอเคอยู่ครับ เพิ่นก็มาตัดหญ้าไประดับหนึ่งแล้วพี่น้อง หญ้านี่ก็งามงามพี่น้อง เบิ่งดู บ่ตัดหญ้าบ่ได้ มันงำข้าวครับ เวลาหว่านปุ๋ยแล้วมันก็ดูดปุ๋ยนำต้นข้าว เพราะว่านาปีเฮานี่พี่น้องมันก็ห่างก็บ่ผิดแปลก เพราะว่านาปีเฮามันใช้เวลาโดนครับ ข้าวมันก็แตกกอได้ บ่คือนาปังมัน 3 เดือนครับ ถ้าเฮาสามสามมันก็บ่ทันปีทันเดือน เพราะว่านาปีเฮามันเวลา 5-6 เดือนครับ บ่คือนาปัง นาปังมันก็แค่ 3 เดือนครับ ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ เลยพี่น้องเด้อ ลงทุ่งไฮ่ทุ่งนา ฝนก็บ่ค่อยตกแล้วครับ แต่ว่าแถวนาเพิ่นนี่มีน้ำอยู่ครับ เพิ่นได้น้ำมาจากคลองครับ เพราะคลองกะชลประทานเพิ่นปล่อยลงมา เพราะว่าทางแถวนาผู้ข้านี่บ่ได้น้ำครับ เป็นหยังจึงบ่ได้น้ำพี่น้อง เพราะว่าคลองเพิ่นปิด เพิ่นปิดคลองเส้นนั้นแล้ว เพิ่นก็ซ่อมใหม่ครับ เฮ็ดใหม่มันบ่ทันแล้วพี่น้อง ปิดแล้วเฮ็ดใหม่มันบ่ทันแล้ว เพิ่นก็เลยบ่ได้ปล่อยน้ำลงมาให้ มันก็เลยบ่มีน้ำลงนาพี่น้อง ฝนมันก็ตกมาก็บ่ได้น้ำได้เนื้อ มันก็เลยบ่มีน้ำขังในข้าว หญ้ามันก็เลยเกิดพี่น้อง หญ้าเกิดเรื่อยๆ ครับ นี่เด้อพี่น้อง นาหลานที่เพิ่นเฮ็ดครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ทีแรกก็เฮาแนมเห็นมันกำลังห่างแฮง ตอนบ่ทันได้ขึ้นแฮงหรือบ่ทันมีน้ำ พอได้น้ำได้ท่าได้ปุ๋ยแล้วมันขึ้นครับ แตกกอจอดกันเลย ทางพุ้นพ่อใหญ่คำเพิ่นก็สามอยู่พุ้น พุ้นครับ พ่อใหญ่คำเพิ่นสามอยู่ พุ้นครับ ก็สิบ่ได้ย่างไปไกลเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเข้า ย่างไปไกลมันก็บ่ไหวพี่น้อง มันไกล ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งข้าวเข้า ข้าวมันก็ท่วมหัวเข่าหมดล่ะพี่น้อง เพิ่นก็มาไล่สามของเพิ่นก็ปอกก็แป๊กไปเรื่อยๆ อยู่ครับ แต่คิดว่าอีกบ่โดนก็สิแล้วนะครับ สามไปเรื่อยๆ มันก็แล้วเองนี่พี่น้อง มันบ่อันห่างออกห่างออกนะครับ สามข้าว มีแต่มันแคบเข้าแคบเข้าครับ มะละกอ พ่อปลูกไว้ เนี่ยครับ มะละกอครับ ขอเก็บมะละกอหนึ่งลูกนะ นี่ครับมะละกอ ลูกใหญ่ๆ สวยๆ ตำได้หลายมื้อ โอเคครับ ข้าวหลานก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็งามพี่น้อง ผ่าน แต่บ่เห็นเพิ่น ไปทางไหนบุนี่ บ่เห็นครับ หรือเขาเมือแล้วก็บ่ฮู้จัก มาบ่พ้อเพิ่นครับ นี่ครับ ฮอยเพิ่นหลกกล้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเด้อ ขอเก็บภาพบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ช่วงบ่าย 4 โมงกว่าๆ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆ ของเฮาหน่อยเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ